Kitchen Me สวัสดีค่ะ เมนู Plant Based วันนี้มาชวนทำซูชิจากแผ่นแป้งเวียดนามค่ะ ก่อนอื่นก็ไปเตรียมผักที่จะใส่นะคะ ทุกคนก็เลือกตามชอบได้เลยนะ วันนี้เราเลือกเป็นแครอทนะคะ เอามาขูดเป็นแผ่นๆแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีแตงกวาหรือว่าแตงร้านก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำตัวแครอทเป็นแผ่นเนี่ยมาตัดให้มันบางลงอีกนิดเนาะ เพราะว่ามันแผ่นใหญ่มันแข็งไปมันจะห่อยากนะคะ จะใช้กรรไกรหรือมีดก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไปเตรียมทอดเต้าหู้นะคะ ทาน้ำมันเล็กน้อยแล้วก็นำเต้าหู้แข็งหั่นเป็นแผ่นบางนิดนึงนะ แล้วก็เอาไปทอดให้สุกทั้งสองด้าน ใครจะนำไปอบในหม้อทอดหรือว่าจะย่างก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย จากนั้นเราจะนำมาหั่นเป็นแท่งๆนะคะ ความหนาบางอันนี้ตามชอบเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแผ่นสลายนะคะ ที่เอาไว้สำหรับห่อซูชิ เราจะนำมาตัดเป็นแปดชิ้นค่ะ ก็จะนำแต่ละชิ้นนะคะ มาใส่ข้าวค่ะ อันนี้เป็นข้าวสวยเราไม่ได้ปรุงรสของข้าวนะคะ ใครจะปรุงก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยนำแผ่นแป้งนะคะ ไปจุ่มน้ำให้เปียกนะคะ ถ้าเราเอาสาหร่ายไปวางบนแผ่นแป้งตอนจุ่มน้ำแล้ว แล้วค่อยใส่ข้าวมันจะเสียเวลานะคะ มันจะทำให้ตัวแผ่นแป้งแห้งแล้วจะห่อยาก แล้วก็เขียงให้เราเอามาน้ำแบบพรมๆให้เปียกด้วยนะคะเพื่อนถ้าไม่เปียกเดี๋ยวตัวแผ่นแป้งมันก็จะติดเขียงแล้วลอกออกยากนะคะ แล้วก็ทำให้ขาดได้ด้วยนะคะ เมื่อกี้ใส่เต้าหู้นะ แล้วก็จะมีซอสมะเขือเทศนะคะ ซอสพริกก็ได้นะ ติดบ้านอยู่ก็เลยเอามาโรยใส่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยแตงกวาแล้วก็แครอทค่ะ จากนั้นก็พันเข้าไปนะคะ เก็บด้านข้างแล้วก็พันจนสุดเลยค่ะ ใครมีวิธีห่อแบบอื่นก็ได้นะ แล้วแต่สะดวกเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็เตรียมงาขาวแบบดิบนะคะ เอามาคลุกกับตัวแผ่นแป้งที่เราห่อเมื่อกี้ค่ะ ทำทุกชิ้นเลยนะ จากนั้นก็จะนำไปทอดนะคะ ก็ทาน้ำมันสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำตัวที่เราห่อเมื่อกี้ลงไปทอด การคลุกงาเนี่ยมันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะ มันไม่สามารถทอดนานให้แป้งกรอบได้ เพราะว่าตัวงามันจะไหม้ ถ้ามันไหม้แล้วมันก็จะขม เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากกินแบบกรอบๆนะคะ ก็ไม่ต้องใส่งาค่ะ เอาไปทอดจนแผ่นแป้งมันกรอบนะคะ แต่ว่าก็ต้องทานตอนที่ทำเสร็จใหม่ๆด้วยนะ ถ้านานไปความกรอบก็จะหายไปค่ะ จากนั้นค่ะไปเตรียมซอสนะคะ หรือว่าน้ำจิ้มเนาะ เราใช้แบบซอสเทริยากินะคะ ผสมกับซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำส้มสายชูหมักข้าวหอมมะลินะคะ ซอสวันนี้ใช้ของคิโคเมนนะทั้งสองยี่ห้อเลย ผสมให้เข้ากันชิมรสตามชอบค่ะ แล้วก็ไปเตรียมซูชิที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ มาตัดครึ่งแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จิ้มน้ำจิ้มหรือว่าจิ้มซอสได้เลยเนาะ อร่อยดีนะคะทุกคน มันก็ทำไม่ยากนะ แล้วก็เราสามารถปรุงได้ตามชอบนะคะ เครื่องต่างๆใส่ได้ไม่อั้นเลย เรามีอะไรเราก็ใส่ไปได้เลยนะคะ